สวัสดีค่ะพี่อ้อยุภารักษ์จันมณีนะคะ วันนี้พี่อ้อจะมาเอาใจคนที่ชอบเคี้ยวหมากฝรั่งกัน หมากฝรั่งที่เป็น ยี่ห้อแรกในโลกนี้เราใช้ชื่อว่าลอตเต้ ลอตเต้นี่นะคะเป็นหมากฝรั่งแล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะจะมีครอบคลุมไปถึงไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสวนสนุก บุคคลท่านนี้ที่สร้างในส่วนของหมากฝรั่งลอตเต้แล้วก็อาณาจักรนะคะในสองประเทศด้วยกันเนี่ยท่านชื่อว่าชิน กุ๊กโฮค่ะเป็นชื่อภาษาเกาหลีนะคะ มาดูประวัติของท่านดูชินกุ๊กโฮหรือที่มหาเศรษฐีทั่วไปเรียกท่านติดปากว่า ลอตเต้มหาเศรษฐีสองประเทศค่ะ ถ้าหากคุณไปญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้คุณจะพบกับคำว่าลอตเต้ ลอตเต้ไม่ได้เพียงเป็นแค่หมากฝรั่ง แต่ลอตเต้มีอาณาจักรครอบคลุมไปถึงโรงแรม สวนสนุก และลึกลงไปคำว่าลอตเต้ก็คือภาพชีวิตของคนที่สร้างอาณาจักรลอตเต้ขึ้นมาครอบคลุมและมีอิทธิพลยิ่งใหญ่ถึงสองประเทศ ทั้งๆที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาจากสองมือเปล่า อย่างทรหดอดทนและชาญฉลาด เพื่อให้ไปสู่บัลลังก์ทองที่เขาใฝ่ฝัน เขาคือชินกุกโฮ ชื่อเกาหลีค่ะ ส่วนชื่อญี่ปุ่นเขามีอีกชื่อหนึ่ง นั่นก็คือ เตกิโอะ ชิเกะมิซึ ชินเป็นเด็กชาวโสม เกิดที่เมืองปูซาน แม้ว่าจะยากจนแต่เขาก็เป็นนักต่อสู้ ชีวิตที่ไม่ยอมจำนนต่อความล้มเหลวและอุปสรรค เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในระหว่างญี่ปุ่นยังยึดครองเกาหลีอยู่ ชินตัดสินใจนั่งเรือไปยังแดนอาทิตย์อุทัย ตอนนั้นเขาอายุ ยี่สิบ ปี ในญี่ปุ่นทำงานทุกอย่าง แม้แต่แม้ว่าจะยากลำบากแสนเข็ญเพียงไรก็ตาม เขาทำทั้งส่งนม ส่งหนังสือพิมพ์ กรรมกรก่อสร้างเพื่อหาเงินเรียนหนังสือตอนกลางคืน ที่คณะวิศวกรรมเคมีมหาวิทยาลัยเซดะ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองระเบิดขึ้น ชินพยายามดิ้นรนที่จะหาเงินเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ และการที่เขาเรียนหนังสือนี้เองเขาจึงไม่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารรบ ชินได้ขอยืมเงินเพื่อนชาวญี่ปุ่นตั้งโรงงานเล็กๆทำน้ำมันหล่อลื่น แต่แล้วโรงงานที่สร้างขึ้นมาจากหยาดเหงื่อและดอกเบี้ยที่ถูก ก็ถูกเครื่องบินอเมริกันบอมพินาศ ชินไม่ย่อท้อแต่อย่างใด เขากัดฟันตั้งโรงงานอีก แต่ก็ถูกบอมอีก เมื่อตอนที่สงครามยุติในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เขามีหนี้สินท่วมตัว ตอนสงครามโลกครั้งที่สองสงบ สันติภาพได้มาเยือน ชาวเกาหลีจำนวนมากที่อยู่ในญี่ปุ่น ได้เดินทางกลับมาตุภูมิ แต่ชินไม่ยอมกลับด้วยมือเปล่า เขาตั้งโรงงานทำสบู่และอื่นๆ ซึ่งเป็นของใช้ประจำวันที่เขาที่กำลังขาดแคลนอย่างมาก ปรากฏว่าขายดีมาก ชินเงยหน้าอ้าปากได้ เมื่อมีกำไรเขาชดใช้หนี้สินจนหมดสิ้น จากนั้นเขาเสี่ยงดำเนินธุรกิจในแนวอื่นอีก ในที่สุดบริษัทลอตเต้ได้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ด้วยทุน หนึ่งล้านเยน ชื่อนี้ ชินได้มาจากชื่อนางเอกในนวนิยาย The Sorrow of Werther ของเกอเต้ที่เขาซาบซึ้งมาก ชินสังเกตเห็นว่าทหารอเมริกันที่มายึดครองญี่ปุ่นอยู่สมัยนั้น มักจะเอาหมากฝรั่งมาแจกชาวญี่ปุ่นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ เขาจึงตัดสินใจผลิตหมากฝรั่ง ชื่อลอตเต้ออกจำหน่าย ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เขาครองตลาดได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หมากฝรั่งยี่ห้อ อาริส สามารถทำตลาดได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชินเริ่มแผนกลยุทธ์การตลาดที่สำคัญที่จะครองตลาดหมากฝรั่งให้ได้ นั่นก็คือการโฆษณาเข้าไปสู่ผู้บริโภคทุกระดับชั้นของสังคมให้ได้ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่างนี้ในขณะที่แห่งอื่นพยายามตัดงบประมาณในเรื่องของการโฆษณาลง ตอนนั้นดาราฮอลลีวูด จอห์นเวนกับเกรี่ฮูเปอร์ โด่งดังในญี่ปุ่น จากภาพยนตร์เรื่องลูกทุ่งตะวันตก ชินจึงขนานนามหมากฝรั่งของเขาว่า หมากฝรั่งโคแบน จึงได้รับความสนใจและสั่งเข้ามาจากทั่วประเทศ เดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้มีการจัดตั้งสถานีกระจายเสียงแห่งใหม่ ชินจึงเริ่มใช้แผนโฆษณาโดยจัดประกวดนางสาวลอตเต้ขึ้น มีคนสมัครมากได้รับความสนใจเกือบทุกวงการ เมื่อประกวดได้นางสาวลอตเต้แล้ว เขาจัดให้นางสาวลอตเต้นั่งรถตระเวนไปทั่วนครโตเกียว จับมือคลุกคลีกับฝูงชน การรณรงค์ของชินครั้งนี้ได้รับความสำเร็จอย่างสูง เขาสามารถขับไล่หมากฝรั่งยี่ห้ออื่นๆออกจากตลาดได้ และสามารถครองตลาดหมากฝรั่งในญี่ปุ่นได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากความสำเร็จครั้งนี้ ชินเริ่มจับธุรกิจด้านอื่นอีก โดยเริ่มจากการทำธุรกิจที่ดินและอิเล็กทรอนิกส์ เขามีกระทั่งทีมบาสเกตบอลมืออาชีพ ลอตเต้กลายเป็นหนึ่งใน สิบสอง บริษัทเจ้าพ่อญี่ปุ่น ทั้งๆที่เขาเริ่มมาจากศูนย์ แม้ว่าเขาจะเป็นมหาเศรษฐีแล้วในญี่ปุ่น แต่เขาก็ไม่ลืมแผ่นดินบ้านเกิด ชินใฝ่ฝันมานานแล้วที่จะมาลงทุนในเกาหลี ปี สองพันห้าร้อยสาม เมื่อญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ได้เปิดความสัมพันธ์ปกติซึ่งกันและกันแล้ว เขาได้เดินทางกลับแดนโสมขาว แผนการครั้งแรกของชินหรือชิเกมิสึในชื่อญี่ปุ่น จะลงทุนในด้านอุตสาหกรรมหนักทางเคมี แต่รัฐบาลเกาหลีใต้ปฏิเสธเพราะรัฐบาลโสมขาวต้องการที่จะทำเอง ชินจึงเปลี่ยนมาทำอุตสาหกรรมอาหาร เหตุนี้เองกลุ่มลอตเต้ในญี่ปุ่นจึงมาดำเนินกิจการในแดนโสมขาวอีกแห่งหนึ่ง เกาหลีใต้ในช่วงนั้นอยู่ในยุคที่เรียกว่าวัฒนธรรมแยงกี้ เนื่องจากพวก จี ไอ หรือทหารอเมริกันเข้ามาตั้งมั่นอยู่ เมื่อมีความคลั่งไคล้วิถีชีวิตแบบฝรั่ง กิจการอุตสาหกรรมอาหารของลอตเต้จึงเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นหมากฝรั่ง เบียร์ นม เนย แฮม ไส้กรอก ชินไม่ยอมหยุดยั้งเพียงแค่นั้น ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เขาได้สร้าง Hotel ลอตเต้ขึ้นในกรุงโซล เมืองหลวงเกาหลีใต้ เป็นโรงแรมทันสมัยสูงหลายสิบชั้น จากนั้นก็สร้างห้างสรรพสินค้า และสร้างสวนสนุก หรือโลกลอตเต้ จึงกลายเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ การลงทุนของชินในเกาหลียังก้าวต่อไป เขาได้เข้าร่วมอุตสาหกรรมขั้นพื้นฐานทำธุรกิจเกี่ยวกับอลูมิเนียม เครื่องจักร เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ และ เปโตรเคมีคอล ทุกวันนี้กลุ่มลอตเต้มีกิจการอยู่ในเกาหลีใต้ ยี่สิบห้า สาขา และมีอยู่ในญี่ปุ่น สิบสอง บริษัท นี่คือภาพชีวิตของนักธุรกิจชาวเกาหลีคนหนึ่ง ที่ยืนขึ้นมาได้จากเสื่อผืนหมอนใบ โดยมีเป้าหมายแน่นอน และต่อสู้อุปสรรคนานาอย่างไม่ยอมถอยหลัง จนกระทั่งสามารถยืนอยู่บนแท่นผู้พิชิตได้ ถ้าคุณมีเป้าหมายอย่างเขา ก็ไม่แน่เหมือนกัน คุณก็อาจจะเป็นชินกุกโฮคนที่สอง ก็ได้ นั่นก็คือข้อความนะคะ แล้วก็บทความของคุณแรมค่ะ ที่เขียนไว้ในคอลัมน์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ พี่อ้อหยิบยกภาพชีวิตเหล่านี้ของคุณชินกุกโฮนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อนๆฟังแล้วดูวิดีโอชุดนี้ของพี่อ้อได้แล้ว มีความคิดแล้วก็ไอเดีย อะไรเกิดขึ้นในชีวิตไหมคะ ถ้าคุณกำลังต่อสู้อยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่ง สู้ต่อไปนะคะ ดูที่มุมมองการทำงานของเราว่า เรามีจุดอะไรที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง ปรับปรุงต่อเนื่องพัฒนาเรียนรู้ทักษะเพิ่มเข้าไปค่ะ สักวันหนึ่งนะคะ สักวันหนึ่งคุณจะสำเร็จ ถ้าคุณไม่เลิกก่อน ถ้าคุณไม่ท้อก่อนคุณสำเร็จแน่นอน ดังนั้นท่องไว้ในใจเหมือนกับที่อาจารย์สมคิดระวางกูลได้พูดไว้นะคะ ไม่สำเร็จไม่เลิกค่ะ มีความอดทนมุ่งมั่นภาคเพียรนะคะ แล้วเราจะไปยืนอยู่บนแท่นของความสำเร็จด้วยกันค่ะ พี่อ้อยุภารักษ์จันมณีลานะคะ เจอกันในวิดีโอชุดต่อไป ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ